พี่น้อง เนื้อขาลายสะดุ้ง อุ้ยมาพี่น้องข้ามปวมมือเอาครับ มา ยกสดครับแซ่บแห้ง
ข้างหน้าข้างหน้าสองตอนข้างหน้าเออ อีกอย่างหนึ่ง
สวัสดีครับมาพบกับผมช่องชายหล่า Channel คือเก่าครับ โอ้พี่น้องมื้อนี้ผมได้เนื้อขาลายครับ สดๆเลย งามๆเลยเหมือนมากินกับก๋วยเตี๋ยวครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือตาแก๊สครับเนี่ย บอกว่าเลยว่าแซ่บครับแค่น้ำซุปก็หอมแล้วครับ ผู้ใดสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะทิมหน้าเพจไว้นะครับ หน้าเพจอยู่ตามช่องทางนี้นะครับสามารถโทรสั่งซื้อได้ครับ มีทั้งเส้นเล็กเส้น เส้นหมี่ทั้งก๋วยจั๊บก็มีครับก๋วยจั๊บก็มีมาพี่น้องบ่ต้องรอหลายครับ หิวข้าวครับตะเกียบเพื่อชีวิตคือเก่าครับพี่น้อง กับบักพริก มา โอ้ย ขออนุญาตซดน้ำซุปครับ วันนี้ผมต้มมีเส้นเล็กครับ กับหมี่ขาว ครับนี่ครับเส้นเล็กก็อยู่ฝั่งนี้ครับ เนื้อสะดุ้งครับ พี่น้อง เนื้อขาลายสะดุ้ง โอ้ยมาพี่น้องข้ามปวมมือเอาครับ แกมผักพี่น้อง พริกครับผมไม่ได้ผมไม่กะปิครับ โอ้แนะนำพี่น้อง อีกเรื่องนึง แซ่บดีครับ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงพี่น้อง ใส่กับเนื้อขาลายนี่โอ้ยเข้ากัน <coughs> บ่ต้องง้อร้านเลยครับพี่น้อง สำหรับคนที่แบบ ฟ้าวนะครับอยากอยู่บ้าน ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่อยากออกไปข้างนอกเนี่ย สั่งซื้อได้เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือตาแก๊สครับ สูตรอยุธยาครับ หอยกับขาลายพี่น้อง ฟินครับ ผมลองเส้นเล็กก่อน เส้นเล็กเหนียวนุ่มพี่น้อง มา ทำผมปวงมือเอาครับ บ่ผิดหวังพี่น้องบ่ผิดหวัง มา เดี๋ยวไปคำปวมมือเอาพี่น้อง เมื่อขาลาย น้องก๋วยจับ ก๋วยจับจะเป็นน้ำมันนะครับมีเส้นมีเครื่องปรุงให้เรียบร้อย สี่ซองต้มกินได้เลยครับ นะ คำปมๆครับ เอาเนื้อสดๆลงพี่น้อง เอาเนื้อแบบไม่ต้องสะดุ้งพี่น้อง เนื้อขาลายพี่น้อง ฟินครับ พี่น้องราคาหลักสิบพี่น้อง แต่ความแซ่บนี่หลักร้อยครับ ต้องจัดครับต้องจัด เข้มข้นดีขนาด ขาลายครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บบ่ต้องปรุงเพิ่ม ผมมีต้นตะเกียบเจ้าขวางเลย คลิปที่2แล้ว เริ่มซื้อตะเกียบครับ มาครับ ความฟินพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆใส่กับเนื้อขาลาย ฟินฟินพี่น้อง ฟินกว่านี้ผมมีแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ ยกสดครับแซ่บแห้ง ฝากไว้พี่น้อง บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง สองทางการติดต่อเดี๋ยวผมพิมพ์มาอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับสามารถโทรไปสั่งซื้อได้ครับ ราคาหลักสิบครับแต่ว่าความแซ่บเนี่ยหลักร้อยครับ ท่านใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายหล่า Channel ในเด้อครับสำหรับคลิปนี้ผมได้ก๋วยเตี๋ยวครับ สำเร็จรูปครับ ของตาแก๊สครับ ก๋วยเตี๋ยวตาแก๊สก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับแซ่บแห้ง นี่ก๋วยจั๊บครับมีสองสูตรครับ ก๋วยจั๊บอุบล ต้นตลับกับต้มยำพี่น้อง ฝากไว้นำเด้อครับผู้ใดมักก๋วยจั๊บก็ ลองสั่งซื้อได้ครับ สำหรับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมและก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจชายหล่า Channel นะครับ จังใดก็ให้ FC ชายหล่า Channel อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันสู่คู่สู่คนครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ